พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านได้เทพกาญจนาอุปถัมภ์ ขอให้นักเรียนทุกคนประกาศเจตนารมณ์ของสภานักเรียนไทยตามข้าพเจ้า หนึ่ง เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย
หนึ่ง เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย
เลิกใช้ถุงพลาสติก
เลิกใช้ถุงพลาสติก
สอง เราจะส่งเสริมการมีจิตอาสา
สอง เราจะส่งเสริมการมีจิตอาสา
เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข
เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข
สาม เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย
สาม เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย
รู้เท่าทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม
รู้เท่าทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม
สี่ เราจะส่งเสริมแนวทาง
สี่ เราจะส่งเสริมแนวทาง
การป้องกันความรุนแรงจากการบูลลี่
การป้องกันความรุนแรงจากการบูลลี่
สภานักเรียน
สภานักเรียน
ก้าวไกลเด็กไทยพัฒนาเฮ้
จากการประกาศเจตนารมณ์ของสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังกล่าว ทางโรงเรียนบ้านด้ายเทพกาญจนาอุปถัมภ์ของเราได้ขับเคลื่อนกิจกรรมตามประกาศเจตนารมณ์มาตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อที่หนึ่ง การส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากนักเรียนทุกคน โดยปรากฏเป็นผลลัพธ์ดังนี้ จากในอดีตที่มีการใช้พลาสติกอย่างมากมาย อาทิเช่น การใช้ถุงพลาสติก การใช้แก้วน้ำพลาสติก และรวมไปถึงการใช้ขวดน้ำพลาสติกอีกด้วย แต่สำหรับปัจจุบันนี้เราได้เลิกใช้ถุงพลาสติก รวมถึงผลิตภัณฑ์จากพลาสติกอื่นๆ อาทิเช่น หนึ่ง เราได้ยกเลิกการใช้ถุงพลาสติก โดยเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าหรือการหยิบด้วยมือเปล่าแทน สอง การใช้แก้วน้ำพลาสติก เราได้เปลี่ยนมาเป็นแก้วเซรามิกแทน และสุดท้ายเราได้ให้นักเรียนใช้แก้วน้ำกดน้ำจากตู้ แทนการซื้อน้ำเป็นขวด นอกจากนี้เรายังได้นำพลาสติกดังกล่าวมารังสรรค์และประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ที่มีคุณค่าและมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากการประกาศตามเจตนารมณ์ตามข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศ ข้อที่หนึ่งที่ว่าการส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก ทางโรงเรียนบ้านด้ายเทพกาญจนาอุปถัมภ์ของเรา โดยสภานักเรียนจะยึดมั่นปฏิบัติตามเจตนารมณ์เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมสืบต่อไป